ครับ มาถึงช่วงของ การสาธิตการเป่าแคนก็จะมีอะไรบ้างนะครับ การเป่าแคนแบบเกริ่น
แบบเกริ่น แบบเดินทำนองเจรียง
แบบ ทำนองเจรียง
แล้วก็แบบรำ
อ๋อแบบคือทำนองแคนจะมี3
แบบรำ ครับผม
นะครับ แล้วก็ การร้อง ก็จะมีทั้งหมด3ขั้นตอน
ครับผม
เหมือนกันนะครับ
ครับผมแค่นั้นก็จะมีตอนรำ
ครับ ครับ
ตอน รำแบบธรรมดารำแบบเข้าคู่อย่างเงี้ยครับ
ครับครับอ๋อ โอเค
ครับผม
อ่ะเชิญรับชมรับฟังการสาธิตได้เลยครับ
อันนี้จะเป็นตอนเกริ่นนะ อันนี้จะเป็นถ้าเกริ่นจบแล้วก็จะเป็น
ครับ
เดินทำนอง
ครับ
อันนี้ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นเป่าแบบ เกี้ยว
อืม อ่า
เป็นบางช่วง
อันนี้ก็คือ เป็นแคนในแต่ละขั้นตอน
ครับผม
แต่ละทำนอง
ก็คือถ้าผมเป่า รำรอบนี้ผมจะเป่าลายนี้
อืม
รำรอบบุญผมจะเป่าเป็นเพลง
ครับครับครับ
ก็จะมีเพลงลูกทุ่งมาใส่
อ๋อในช่วงที่เป็นการ
เป็นการรำ
เป็นสูญญากาศของการร้องใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือว่า พอผู้ชายอย่างเช่นผู้ชายร้องส่งให้ผู้หญิงเสร็จแล้วผู้หญิงก็ยังไม่ร้อง
ก็คือรำเกี้ยว
ก็รำเกี้ยวไปก่อน
ครับผม
อันนี้ก็คือเพลง
ก็คือ
ลายสุดท้าย
ถ้าเกี้ยวรักผมก็จะเป่าเป็นแบบเพลงของอาจารย์ไวยพจน์นะครับอย่างเช่น
อื ม
รักพี่ลึกอย่างเงี้ยนะผมก็เป่าครับผม
ครับครับอืม คือเราสามารถที่จะเอาทำนองประยุกต์ทำนองจากเพลงลูกทุ่งเพลงหมอลำ
ครับผม
เพลงกันตรึมมาสอดแทรกได้อืม
ครับผมเพลงกระดึมมาใส่ ให้มันแบบ
แต่อันนี้ก็คือเป็น เกณฑ์ เป็นอะไรนะเป็นลาย มาตรฐานของการเจรียงใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผมของเจเรียง ก็จะเป็นลายของ คุณพ่อเปลืองเป่าลายนี้
ครับ อ๋อ ก็จะมี
ก็คือแต่ละคนจะเป่าลายไม่เหมือนกัน
อ๋อก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละครูแคนไปอีกอ๋อ
เฉพาะท่านนั้นๆครับผม
ในการที่จะ เรียนแคนก็จะมีครูแต่ละท่านก็จะมีสูตรลับของท่านแต่ละท่านอีก
ครับผม ก็สูตรที่ผมหัดแรกๆก็ไม่ใช่สูตรพ่อเปลืองเป็นสูตรพ่อกิม
ครับ
หัดแรก
อ๋อ ครับโอเคครับอ่ะเดี๋ยวลองสาธิตการร้องเฉลียงนิดนึง
ๆจะเป็นยกอ้อยอครูเนาะ
ครับขอเอา ตอนนั้นก็ได้แต่ว่าอยากขอให้เต็ม ทั้งสามขั้นอ่ะตั้งแต่อะไรนะเกริ่นตั้งแต่จนถึงสุดท้ายอ่ะ
ครับผม ครับผม
นะครับเชิญครับ
สเน่ห์เอง ยมเรียมในวันชัยเตียงดาบแมวเคารพเงียบสนาน นอ แมวบองโพนลตรวงรับสดับนาวา ประมาณ เงเนกินริงโกนบานนา ปญาสันเลงโอยดอล เอ ថ្ងៃជាវេលាបើគ្រឹកូនសិង្កបានមករៀមដៃ10เคารพอาตือสถานบองโปนประมาณสดับเนากลุ่มสรงสดับเนาซึ่งกลุ่มมาเสรงเนกนบานโมอันนาเปลติด โอเจียมนองเนจินริงวันชัยแม่เอ๋ยบัดมุกเจริญแค่บัดมุกโกนเจริญไงเงเนเมียนโอกาสเมียนมันลีบ้านหมจุมเอาจุมแม่สดับเปียโกนอัดเปลมันต้องเมียนปัญหา ปันแต่กรอกโมเหยเดลพลิกมันนาบ้านกุนครูเสิงอุปชาอ้อยโมจุยเรียงสางา โกนพองบองโพนเอยอ้อยชงายពីโควิดเดลขึ้นเนียง เอย
อ๋อ
นอมันต้องมีปัญหา สมัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมียนฤทธิ์บารมีก็น้อง โอโลกา จุยพิเพียเรียสา บองโพนชาวไทยเรลขึ้นเอ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ก็ครบทั้งสาม
เดี๋ยว ครบทั้งสามขั้นตอนแล้วนะครับ
ครับผม
ประวัติเราก็ได้รู้ไปแล้วนะครับประสบการณ์ในการเรียงก็10 กว่าปีเนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็ วิธีการเรียนก็ เรียนตามขั้นตอน
ตามขั้นตอน
เรียนตามขั้นตอน
ผมน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่
อืม
ได้หัดตามขั้นตอนทุกอย่าง
ครับอืม
รุ่นหลังๆนี้แบบ ก็เรียนแบบสมัยใหม่เนาะ
อืม
ไปจดมา
ครับ
ท่องแต่รุ่นผมไม่ใช่ต้องไปฟังเอาเอง
ครับแต่ผมว่าถ้าเราเข้าใจในการผูกกลอนเนี่ย เราจะไปได้เร็วกว่า จำ
เร็วกว่า
จำคำที่ครูแต่งให้เนาะ
ครับผม
อืมมันจะ
ก็จะไม่มีครูไหนแต่งให้หรอกเรียง
ครับ แต่ว่าก็มีตัวอย่างสักนิดหนึ่งแหละ <laughs> ใช่ไหมครับ
ครับผม ก็มีตัวอย่างแบบบท
อ่า
เกริ่นแล้วก็จะมีกลอนที่เรามาท่องตอนแรกเนาะ
ครับ
ของผมท่องตอนแรกจะเป็นพุทธทำนายเอามาท่อง
ครับครับ
ให้เราเข้าใจว่าคำนี้ต้องไปสัมผัสกับคำนี้
อืม อืม
คำนี้ไปสัมผัสกับคำนี้
อยากถามอีกนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเจรียงเนี่ยนะครับ เคยได้ไปเล่นงานมงคลไหมครับ
ก็ไปขึ้นบ้านใหม่งานบวชอะไรก็ไป
อ๋อขึ้นงาน แต่งานแต่งนี่ไม่ได้ไป
ไม่ค่อยได้ไป ไม่ได้ไปเลยงานแต่ง
<laughs> เหลือแค่ มีงานอะไรนะที่ไม่ได้ไปบ้าง มีงานแต่งมีงานอะไรอีกครับน่าจะเป็นงานเดียวหรือเปล่า
น่าจะเป็นงานเดียว
อืม
ที่ไม่ค่อยมีใครจ้างเพราะมันเป็นเวลาเร็วๆเนาะ
ครับครับ
ที่ออกประจำก็งานศพ
งานศพก็
งานทำบุญ ต่ออายุ
ครับ
งาน
งานร้อยวันไหม
บรรจุอัฐิร้อยวัน
อ่าครับ
กฐิน
อืม
จะเป็นงานวัดก็พวกพัดสีมาอันนี้ก็
ครับ
ตะกี้ก็ วัดบ้านกันทรอมน้อย
อืม
อำเภอขุนหาญก็มาติดต่อไปฉลอง
ครับ อืม
อุโบสถ ในวันที่3กุมภา
อืม
ปีหน้า
อืมโอ้ติดต่อข้ามปีเลย
<laughs> ปี65
<laughs> งั้นก็อะไรนะ ซ้อมคอรอผูกกลอนรอให้เยอะเลยอ่า
ครับผมก็ ถ้าไปงานกฐินเราก็ร้อง
ครับ
ประวัติกฐิน
อืมเออในการเตรียมตัวในการก่อนขึ้นเวที จะเป็นประมาณไหน ได้เตรียมตัวอย่างไรบ้าง
เตรียมตัว
ครับ
ที่งานหรือที่บ้าน
อ่ะอย่างเช่น อย่างเช่นงานกฐินอ่ะ
งานกฐินก็
อย่างงานกฐิน
งานกฐิน จะมี1ปีจะมีแค่1ฤดูเนาะ
ครับครับ
มีแค่1เดือน
ก็จะเตรียมตัวยังไง เอ่ย
ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากมายนะก็เรื่องเราก็รู้ๆอยู่แล้วก็คือไป
เออ อ๋อก็คือได้ศึกษาเรื่องมาได้ศึกษา
ครับก็อ่าน
ประวัติงานกฐิน
ครับผมก็ไปอ่านเพิ่มเติมที่วัด
มาพอสัง มาสังมารู้เรื่องบ้างแล้ว
ตอนตรงไหนที่สมมติว่าไปงานนี้แล้วโดนถาม
อืม ครับ ครับ
แล้วเราไม่มีคำตอบ
ครับครับ
เราก็จะไปหาอาจารย์ไทยรัฐให้แกบอกว่าประมาณอย่างนั้นอย่างนั้น
เออ ครับ อืม แล้วก็ศึกษาเองบ้าง
ครับผมก็ศึกษาเองก็ไปศึกษาที่กับหลวงพ่อที่วัด
อ๋อ ครับ
ก็ไปอ่านพระไตรปิฎก
ครับ ก็ชีวิตครึ่งหนึ่งอยู่บ้านอีกครึ่งหนึ่งอยู่วัดเลย
ก็ไปอ่านพระไตรปิฎกที่วัดตลอด
อ่า เพื่ออะไรนะเพื่อให้ได้ความรู้ไปออกงาน
ครับผม
ให้มากที่สุดนะครับ
จะเรียงก็คือจะเล่าเรื่องทุกอย่างจากพระไตรปิฎก
อืม ครับอืม
สมมติว่างานบวชเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอานิสงส์งานบวช
ครับ อืม
งานศพ วันร้อยวัน อย่างนี้นะครับ
ครับ โอเค อ่ะ หลังจากที่เรา สัมภาษณ์ คุณวันชัยไปแล้วเนาะ ก็ได้ประโยชน์ พอสมควรนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ให้ ข้อมูลในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ปิดกล้อง